สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูเนาะ มันมีหอยเชอรี่สองพันธุ์นะครับ มาพันธุ์เดียวกันนี่แหละ แต่มันมีสองสีเนาะ เขาเรียกว่าหอยเชอรี่ผสมกับ หอยเชอรี่สีทองผสม กับหอยเชอรี่สีทองแท้ครับ เรามาดูกันนะว่าผสมกับแท้เป็นยังไง อันนี้คือหอยเชอรี่สีทองผสมนะครับนี่ เนื้อเขาจะดำเนาะ นี่ ครับ เนื้อดำเปลือกทอง ครับเนี่ยเรามาดูกันใกล้ๆครับ นี่ครับผม เห็นไหม หนวดสีดำเลยครับ เนื้อในจะเป็นสีดำเนาะแต่เปลือกก็จะเป็นสีทองครับนี่ดู ครับนี่นี่เนาะนี่นี่ดูนี่ดูชัดๆเลยครับนี่ อันนี้คือหอยเชอรี่ เป็นหอยเชอรี่ผสมเนาะ นี่ครับนี่โอ้โหดูเขาเด่น นี่ครับ เป็นหอยเชอรี่ผสม ก็คือเขาก็ผสมกับตัวสีดำมาแล้วเนี่ยประมาณเนี้ยเนี่ย มันตอนเนี้ยเขากำลังผสมกันเลยอย่างเงี้ยครับ นี่ มันเป็นหอยเชอรี่พันธุ์ผสมเนาะสีทองแท้หายากครับ เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูเนาะ ว่า ทองแท้กับผสมเป็นยังไงครับ อันนี้คือหอยเชอรี่ผสมนะครับนี่ เนื้อดำเนาะ นี่ เนื้อดำ ครับเดี๋ยวหยิบให้ดูชัดๆก็ได้ ไม่ต้องหยิบนะ นี่ครับ นี่คือหอยเชอรี่สีทองพันธุ์ผสมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูหอยเชอรี่ ของแท้เนาะ นี่ครับ อันนี้ก็คือหอยเชอรี่สีทองแท้นะครับ เห็นไหม หนวดเขาจะสีทองเลยครับเนี่ย นะครับ หนวดเขาจะสีทองเลย ตัวเขาก็จะสีทองเหมือนกัน สีเดียวกัน แต่หนวดกับเนื้อเขาจะเป็นสีทองครับ นี่คือหอยเชอรี่แท้เนาะ ไม่ใช่พันธุ์ผสมแน่นอนครับผมนี่ คือผมมีอยู่ตัวเดียว แต่ก็หายากครับ หาไม่ค่อยมีเลย เนี่ยเพิ่งได้มาแค่ตัวเดียวครับ หามาตั้งนานเนาะ นี่ครับ ผมก็เลยแยกไว้แค่ตัวเดียว ก็คือพูดง่ายๆคือรอไข่เขา เขาจะไข่ให้บ้างหรือเปล่าไม่รู้ นี่ครับ ดูกันชัดๆครับ ดูหนวดเขาจะเป็นสีทอง ขาวเลยครับ เห็นไหม เขาจะไม่ดำตัวจะไม่ดำเนาะ นี่คือหอยเชอรี่สีทองแท้ครับ โอเค เดี๋ยวคราวหน้าจะมีข่าวสารอะไรดีๆ หรือสาระดีๆใหม่ ก็ รอรับชมกันนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับผม